ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ วนไปวนมาอยู่แถวนะครับ อื้อหือโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วกัดใกล้ๆนะครับไม่เห็นช็อตกัดด้วย งามไส้ ไม่เห็นช็อตกัดนะครับ อ๋อ เสียดายเลยเนี่ย ตีตั้งไกลนะครับมากัดใกล้ๆ พลาดพลาดการเห็นช็อตกัดไปเลยนะครับ นี่ครับ กัดอยู่แค่ตรงนี้เองอะตีไปตรงนู้นโซมไปตรงนู้น คือผมลากกระชาครับบางทีปลามันขึ้นมากัดมันขึ้นมากัดแบบ แบบตั้งใจกัดเลยอะ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เข้า เบ็ดเข้าเบ้าตาแล้วมั้ง นี่ครับ เม่นแคระนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียวเข้มนะครับ กัดทุกสีครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบสีไหนใช้สีนั้น ลองดูนะครับไม่ผิดหวังครับผม ของมันต้องลองครับผม สุดยอด อืม ตอนนี้ปลามันไปไหนหมด รอยคนเดินเป็นเทือกเลยเฮ้ยกัดอยู่ อยู่ป่ะ เฮ้ยก่อนวัดเลยแล้วกัน โอ้โห อยู่นะครับ เห็นนิ่งๆนะครับนิ่งๆแล้วผมดูปลาย่ามาหวานๆนะครับก็รู้เลยว่าปลามันอยู่เพราะว่าบางทีปลามันกัดเหยื่ออยู่ครับ มันจะสั่นๆครับหญ้ามันจะสั่นๆ ถ้าเราไม่เช็คนะครับคือเราดูต้องดูช็อกเอานะครับอาศัยดูช็อกเอาเนี่ยครับ ตัวเล็กนะครับอยู่นะครับเต็มปากเต็มคำเลยกับ เม่นแคระนะครับ มารอบนี้ปลาตรงนี้หายหมดเลยเพราะว่าเขาสูบน้ำนะเพราะว่าเนี่ยครับแล้วเสียงมันดังครับปลามันน่าจะอยู่ ลอดอยู่ตามป่านั่นแหละ หรือหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคนลอยคนตกเป็นเทือกเลย โอเคครับผมกับเม่นยางแคระนะครับยังใช้ใช้งานได้ดีนะครับ เต็มปากเต็มคำครับผม โอเคครับผม หมายแรกรู้เรื่องเลย ที่จะหยอดนะครับ โอเคครับผม สุดยอดครับผม